สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อ เขารู้สึกยังไงเมื่อเราเงียบไป มีให้เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะ คนที่เลือกกองที่ 1 ไพ่ใบนี้นะคะ มีคนเกิดวันพุธ มีคนเกิดวันศุกร์ แล้วก็มีคนเกิดวันอาทิตย์หรือวันอังคาร ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง ความรู้สึกที่แบบว่าเข้ากันไม่ได้หรือเปล่า เกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสาร คำพูด การเจรจาทุกอย่างที่ทำให้ติดขัด ที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้า แล้วก็รู้สึกว่าเด่นๆเลยอ่ะ อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นอยู่คนละจังหวัดหรืออยู่คนละประเทศก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวที่ time zone ก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกไม่ใส่ใจ คือมีปัญหาเรื่องการสื่อสารแน่นอน ไม่ได้คุยหรือไม่มีเวลาให้กัน แต่หลักๆให้เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทาง แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่มีเวลาให้กัน ทะเลาะกันเรื่องคำพูดก็ได้อะเดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่ 1 หน่อยนะ ควีนถือเหรียญ 3 ดาบ Judgment King ถือเหรียญ King ถือถ้วยใต้สำรับเป็นเด็กถือดาบ มีเลข 3 มีธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลม เมถุนตุลกุม ธาตุน้ำบางทีอาจจะไม่ใช่ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกอาจจะไม่ใช่แต่น่าจะเป็นความรู้สึกของพวกที่อารมณ์อ่อนไหวเป็นพิเศษก็ได้ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์นี้มันมีใครสักคนหนึ่งที่กลัวผิดหวังเลยไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องความรู้สึกหรือเปล่า แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่ 1เนี่ยมันเป็นคู่กัน เป็นสเปคกันละกัน เขาก็คือสเปคเรา เราเองก็เป็นสเปคของเขาเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความรู้สึกแบบว่าเข้ากันได้ดีมากๆ คือเป็น partner ที่ดีต่อกัน แต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่ามันมีเรื่องใครสักคนหนึ่งในที่นี้ฝังใจเกี่ยวข้องกับเรื่องรักสามเศร้า ผิดหวังหรือเจอคำพูดแทงใจดำ อะไรก็ตามที่ทำมาแล้วฝังใจน่าจะเป็นฝั่งเราปะ บางคู่บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดเผยความรู้สึกหรือบางเรื่องที่ถูกเปิดเผย แล้วมันก็ทำให้รู้สึกผิดหวังก็ได้ คือก่อนหน้านี้หรือนิสัยจริงๆเขากับคนอื่นก็ได้นะ เขาเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายมากๆ เวลามีใครที่จะทุกข์ใจก็มักจะเข้ามาหาเขาแล้วขอคำปรึกษา แต่พอกับเราในช่วงนี้มันดันแบบดูเขานิ่งขึ้นเนาะ ดูเขาเงียบขึ้นเนาะ สิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยคือคนทั้งคู่มีฐานะเหมือนกัน หาเงินเก่งเหมือนกันค่ะ ขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่ 1 นะ มังกร คนเกิดวันอาทิตย์ กรกฎ คนเกิดวันจันทร์ ช่วงนี้อารมณ์อ่อนไหวเป็นพิเศษป่ะ แล้วก็คนเกิดวันพฤหัส ใครสักคนหนึ่งในที่นี้อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับ ครู การให้ คำปรึกษาการสอน แล้วก็ แอร์ได้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำและเด็กได้ น่าจะอยู่ในระดับหัวหน้าเราก็ได้นะ อ่ะ ที่เรานิ่งเงียบไปอ่ะ เขารู้สึกยังไง คิงถือเหรียญ 5ถ้วย Judgment 7ดาบ ไนท์ถือถ้วย 10ถ้วย 1ดาบ 8ดาบ 4ดาบ 8ถ้วย ใต้สำรับเป็นเด็กถือดาบ จริงๆแล้วเขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคนที่เลือกกองที่1นะ ที่แบบ อย่าเพิ่งมาใกล้ อย่าเพิ่งมาคุย แล้วก็ ถ้ามาใกล้หรือมาคุยในช่วงนี้คนที่เลือกกองที่1น่าจะ วีนเขาน่าดูเลย เขารับรู้ได้ถึงความเสียใจของเรา เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่มันแย่มากๆของเรา เขารับรู้ได้ แต่เขาไม่ทำอะไรใช่ปะ สิ่งที่เขารู้สึกเลยคือ1เขายังรู้สึกเป็นครอบครัวกับเรา เขายังรู้สึกแบบ มีความรัก มีความผูกพัน มีความเป็นครอบครัวกันอยู่ มีความสนิท ความคุ้นเคย ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะเนาะ แล้วก็น่าจะอยากเข้าหา น่าจะอยากพูดคุย น่าจะอยากขอคืนดีแหละ แต่ว่าบอกตามตรงว่าถ้าทีท่าของเราไม่ดี ทีท่าของเรามันเป็นอะไรที่แบบว่าฉันผิดหวังมากแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันจะหันหลัง ฉันจะทิ้งความสัมพันธ์นี้ บอกตามตรงว่าเขาจะไม่ทำอะไรค่ะ เขาจะไม่กล้าทำ เพราะเขาไม่อยากทำให้เราเสียความรู้สึกมากกว่านี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขายอมรับการตัดสินใจของเรา ถ้าเราพูดออกมาแล้วว่า ไม่เอาแล้วทุกอย่างมันเหมือนเดิม ฉันไม่สามารถ move on จากความผิดหวังได้ ตัวเขาเองก็จะรู้สึกว่าแบบเนี่ยคือเวรกรรมของเขา เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องรับผลของการกระทำที่เขาทำไว้กับเรานะ เขาเครียดจริงไหมจริง เขาหาทางออกไม่ได้จริงไหมจริง แต่ถามว่าจริงๆเราก็จะตอบว่าแบบ ก็แค่มาง้อไง ก็แค่ตื้อหน่อยไง แต่เขาน่าจะเป็นประเภทที่แบบพูดคำไหนก็คือคำนั้น สื่อสารอะไรไปก็รับแบบนั้น คือถามว่าซื่อไหม ก็คงไม่ได้ซื่อหรอก แต่จนปัญญาที่จะทำอะไรหรือเปล่า มันเป็นประเภทของการแบบ ก็พูดมาแล้วนี่ว่าตัดจบ แล้วจะให้ตื้ออะไร แล้วจะให้ง้ออะไร ก็อยากง้อนะ ยังรักอยู่นะ แต่เธอหันหลังให้ฉันแล้ว แล้วจะให้ฉันทำอะไร ถ้ามันเป็นเรื่องรักสามเศร้าจริงๆอะ ก็จะบอกเลยว่าต่อให้ง้อหรือต่อให้อะไรอะ มันก็ยังมีเรื่องนี้อยู่เนาะ สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกอีกคือ เขาคิดมากเรื่องนี้มากๆ แล้วก็เขายังต้องทำงานหาเงิน ยังต้องโฟกัสกับอะไรที่มันเป็นความมั่นคง เราก็เลยรู้สึกว่า เขาน่าจะไม่เอาไป เขาน่าจะแยกแยะ แล้วเขาก็ อยากจะ ทำให้เรื่องนี้มันจบไวๆกับความเสียใจความคิดมากอะ เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาหรือมีอุปสรรคต่อ แล้วก็ถ้าถามว่าตอนนี้ให้เขาเลือกหรือตัดสินใจอะไรได้ไหม เขาเลือกและตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย เขาให้เวลาเป็นตัวตัดสิน หรือเขาอาจจะโบยมาให้เราเลยก็ได้ว่าแบบ เธอจะเอายังไงเธอก็พูดมาเลย เขาจะไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้น เขาจะ น้อมรับคำตัดสินของเรา มันเป็นความรู้สึกประมาณเนี้ย ถามว่าเสียใจไหม ก็ มันก็มีความเสียใจ แต่มันก็ไม่เท่าที่เราเสียใจ นึกออกปะ ประมาณนี้ละค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ คนที่เลือกกองที่ 2 ไพ่ใบนี้ แน่นอนว่าทั้งคู่เลย กองที่ 2 เองก็ตามหรือว่าเขาที่เราถามถึงอะ ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มากๆเลยอะ แล้วก็ มีคนเกิดวันจันทร์ มีคนเกิดวันอังคาร มีคนเป็นคู่กันได้ไหมได้ แต่ว่า บางคนมันเป็นความสัมพันธ์ที่ได้มาแบบไม่ถูกต้อง อาจจะคุยกันตอนที่อีกคนนึงยังค้างๆคาๆกับแฟนเขาอยู่แบบเลิกก็เลิกไม่ขาด แต่อาจจะเลิกกันแล้วแต่ไม่ขาดอะนึกออกปะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของอันเนี้ยน่าจะมีเรื่องมือที่3 ไม่ได้เข้ามาเชิงแบบเป็นชู้สาวก็ได้ แต่เข้ามาเพราะว่า เราคบกันเขามีเสน่ห์มากๆ แล้วก็จะมีเรื่องผู้หญิงเข้ามายุ่งกับเขาให้เราจุกจิกใจ หรือสลับกันเป็นตัวเราเองก็ได้ที่แบบก็คบกันไม่ได้คิดจะนอกใจ ไม่ได้มีใจให้คนอื่น แต่มักจะมีคนทักมาหา แล้วเขาก็จะหึง มันเป็นปัญหาของ คนอื่น ที่สร้างให้ แต่ถ้าถามว่าคบกันแล้วมีความสุขไหม ก็มีความสุข มันเป็นปัญหาที่หน้า และก็เสน่ห์ อย่างนี้ดีกว่า คนเกิดวันพฤหัสน้อยมาก ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่2นะคะ 9ไม้ 7ไม้ เด็กถือดาบ 10ถ้วย ควีนถือถ้วย ใต้สำรับเป็น Ten of Three of Pentacle มีเลข3เลข9เลข7ในวันเกิดเลข1เลข0ในวันเกิด ขึ้นครบทุกธาตุเลยนะ ดินน้ำลมไฟ แต่ถ้าจะให้ ระบุหน่อยก็มองว่าเมษสิงห์ธนูเยอะหน่อย แล้วก็ มีนกรกฎพิจิก ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่2เนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่กันด้วยข้อตกลงหรือเปล่า หรือมีความผูกพันกันมากๆ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ทั้งคู่ อันเนี้ยรู้เลย แล้วก็มันน่าจะมีข้อตกลงบางอย่างที่รู้กัน2คน อยู่กันด้วยความชอบเหมือนๆกัน มี งานอดิเรกคล้ายๆกัน คล้ายกันมาก ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่ ไปต่อก็ไปไม่สุด แต่จะทิ้งตรงนี้ก็รู้สึกเสียดายจังเลยกับวันเวลาที่ผ่านมาที่เราได้รู้จักกันหรือที่เราได้แบบผ่านอุปสรรคมาเยอะมากๆ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าค้างๆคาๆแบบนี้แหละ ไม่ให้อะไรชัดเจนทั้งนั้น จริงๆถ้าตั้งใจจะไปต่อมันมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์เลยนะ แต่แค่รู้สึกว่าไม่รู้ว่าต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานจนไม่มีเวลาให้กัน หรือว่าเป็นตัวเราที่คิดเยอะคิดมากจนไม่ได้ทำอะไรให้มันเกิดขึ้น กลับกลายเป็นตัวเราเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องมีการแข่งขัน ซึ่งมันมีการแข่งขันแน่นอนค่ะ จะต้องพยายามเอาชนะใจเขา จะต้องแบบมีอุปสรรคจังเลย ทำไมฉันจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนี้อยู่คนเดียวด้วยล่ะ แล้วก็ มีใครเด็กกว่าหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ อายุน้อยกว่าน่าจะวุฒิภาวะ น้อยกว่า หรือเป็นความรู้สึกแบบว่ามีความดื้อ ใครสักคนหนึ่งในที่เนี้ยที่ ทำอะไรด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กช่วยเหลือตัวเองทำอะไรไม่มีใครให้การช่วยเหลือ รู้สึกว่าเป็นคนที่กลัวความผิดหวังในเรื่องความรักมาก ก็เลยอาจจะไม่ได้แสดงออกในเรื่องความรัก แล้วก็กลับกลายเป็นว่า มันเป็นการป้องกันตัวเองที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็เสียความรู้สึกเช่นเดียวกัน จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมัน สามารถ commit ได้เลย มันมีความผูกพัน มันมีความสบายใจ บางคู่บางคนน่ะเป็นแฟนกันแล้ว เป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้ ณ วันเนี้ยมันมีความคิดเยอะคิดมาก แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าถาม กลัวว่าทำสิ่งนี้ไปแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดี คือกังวลไปหมดเลย จริงๆมันง่ายมาก แค่ลองถามออกไปอะทุกอย่างมันอาจจะง่ายขึ้นก็ได้ ขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่2นะคะ จูปิเตอร์ คนเกิดวันพฤหัส ลัคนาราศีมีน สิงห์ พฤษภ เมถุน ครบทุกธาตุจริงๆ อ่ะ ที่เราเงียบไปอ่ะ เขารู้สึกยังไง เดท มีปัญหากันเรื่องคำพูดเหรอ หรือว่าเป็นฟีลแบบว่า ถ้าเขาไม่ง้อก่อนฉันก็ไม่อยากง้อ แฮงแมน ห้าถ้วย สามถ้วย เด็กถือเหรียญ เจ็ดเหรียญ คิงถือถ้วย เขาก็คิดมากเหมือนกันแหละ ห้าเหรียญ เด็กถือดาบ คิงถือดาบ คือภายนอกอะที่เราเห็นเขาเราน่าจะรู้สึกว่า ก็เขาเงียบไป ก็เขานิ่งมากๆ เขาจะรู้สึกอะไร ดูไม่ออกเลย ไม่รู้เลยว่าณตอนนี้เขารู้สึกยังไง ก็เราก็เงียบ เขาก็เงียบใช่ปะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้จากหน้าไพ่เลยนะ มองว่าตัวเขาเองอะน่าจะแบบ เหลือแต่ร่างจิตวิญญาณไม่อยู่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คือจะทำอะไรช้ามาก เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยืดเยื้อเขายังอยากให้มันมีอยู่และอยู่ต่อเขายังอยาก เรียนรู้ในตัวเราอยู่ ถ้าเขาเปิดตัวเลือกเขาก็ยังอยากมีตัวเลือกอื่น แล้วก็เรียนรู้กับเราไปเรื่อยๆยังอยากทำความรู้จักกับเราอยู่แต่ว่าขอให้ช้าลงหน่อยเขายังไม่อยากเสียเราไปในตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่เขารู้เลยปึ้งแรกเลยก็คือแบบ จบแล้วความสัมพันธ์นี้จบแน่ๆแต่ฉันยังไม่อยากให้มันจบเลยอะ เสียใจนะเสียใจเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นครอบครัวกันได้ ถ้าเปิดใจเรียนรู้กันต่อไปแต่ไม่รู้ว่าระยะทางหรือว่าเกิดความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างปะที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งในที่เนี้ยหันหลังออกจากความสัมพันธ์ก็คือตัวเราเองมันเป็นเรื่องของความแบบอยู่ด้วยกันเจอกันบ่อยๆไม่มีปัญหาเลยแต่พออยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันไม่มีเวลาให้กันบางทีอยู่ใกล้กันนะแต่ว่าไม่มีเวลาให้กันไม่สนใจกันเหมือนแรกๆอะมันก็ให้ความรู้สึกผิดหวังแล้วกองที่2อาจจะเดินออกมาเลยก็ได้ตัวเขาเองอะยังถือความรู้สึกนี้ไว้อยู่แต่ไม่ได้เต็มร้อยละ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็ลงทุนลงแรงลงใจไปเยอะนะเขาทุ่มเทไปเยอะมากๆเลยอะ แล้วถ้าสิ่งที่เขาทำมันไม่เกิดผลอะไรอะ ตัวเขาเองยังเป็นเพื่อนกับเราได้เป็นความหวังดีเป็นอะไรที่แบบอยู่ในชีวิตกันได้ แต่ถ้าจะให้เขาเสียศักดิ์ศรีหรือถ้าจะให้เขาแบบ ดื้อดึงต่อไปเขาก็คงไม่ทำเพราะว่าตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็กลัวความผิดหวังเหมือนกันณวันนี้เขามองโอกาสในความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ยากมากๆเพราะว่าดูเหมือนใจเราก็ไม่สู้แล้วใจเขาก็ไม่สู้แล้วถ้าจะกลับมาคุยกันในแง่ความสัมพันธ์ทุกอย่างมันก็คือดูยากไปหมดเลยสู้เราหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ทั้งๆที่ยังรู้สึกดียังรักกันอยู่จะดีกว่าไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่เขารู้สึกแล้วก็ยังยืนยันว่ายังเป็นเพื่อนยังเป็นอะไรกันได้อยู่นะคะในความสัมพันธ์นี้ โอเค เสียใจไหมก็เสียใจแต่ว่ามันต้องเดินออกมันต้องเดินต่อไปแล้วเขาจะเก็บความรู้สึกเขาจะไม่แสดงออกให้เรารับรู้ว่าเขารู้สึกยังไง โอเคเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่2ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี pick a card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3ไพ่ใบนี้มีคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวัน อังคารคนเกิดวันพฤหัสแน่นอนความสัมพันธ์นี้บรรยากาศมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันเป็นแรงกดดันจากสังคมจากคนรอบข้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะมีอุปสรรคแน่นอนมันน่าจะไปต่อกันไม่ได้มันน่าจะเข้ากันไม่ได้หรือมันน่าจะมีความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย คนอื่นมองว่าเราไม่เหมาะกันน่ะ งั้นเราไม่คบดีกว่า เราไม่สานต่อดีกว่า มันเป็นความรู้สึกที่ว่ากดดันอยู่ฝ่ายเดียวก็เลยเงียบไปหรือเปล่า แล้วก็ ในที่เนี้ยจะบอกว่าคนอื่นน่ะที่บอกว่ามันไม่เหมาะ มันไม่อะไรอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างเงี้ย เขาไม่ได้หวังดีนะ เขาน่าจะได้ผลประโยชน์จากการ พูดแสดงออกสิ่งเนี้ยเขาเลยทำ ก็ลองพิจารณาดู ขอเช็คความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ควีนถือเหรียญ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย 6 ดาบ 3 เหรียญ 3 ไม้ ใต้สำรับเป็น 4 ไม้ ธาตุดินพฤษภกันมังกร โอ้ ครบทุกธาตุเลย มีเลข 6 เลข 3 เลข 4 ในวันเกิด เกิดวันศุกร์ เกิดวันอังคาร แล้วก็เกิดวันพุธได้ ครบทุกธาตุจริงๆ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความมั่นคงมากๆ มีความรู้สึกสบายใจ มันมีความรู้สึกแบบว่า ฉันไม่ต้องแข่งกับใคร ฉันไม่ต้องพยายามอะไรมากมายในความสัมพันธ์นี้เลย เราทั้งคู่ใจตรงกัน เราทั้งคู่มีการให้และรับเท่าเทียมกัน มันเลยมีความสุข แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ณ วันนี้ คนที่เลือกกองที่3เหมือนจะรักตัวเองมากขึ้น เหมือนจะรู้คุณค่าของตัวเองมากขึ้น ก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ ฉันจะทำอะไรตามใจตัวเองให้มากกว่านี้ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อแล้วมันยังมีปัญหา อะไรที่มันเป็นข้อเสียแล้วเขาไม่ยอมแก้ไข ฉัน ไม่เอาแล้วอะ อาจจะแบบ เหนื่อยที่จะต้องแบบ ไปต่อทั้งๆที่ยังมีปัญหา ทั้งๆที่ยังมีเรื่องที่แบบ ไม่ได้รับการแก้ไข บางคู่บางคนอะอาจจะ แกล้งทำเป็นว่าเลิกกันเถอะฉันมีคนอื่นแล้ว แต่จริงๆอะมันใจไม่ได้ไปกับคนอื่น ใจมันก็ยังอยู่ที่คนนี้ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าคาดหวังว่าคนใหม่อะจะทำให้เราลืมความสัมพันธ์นี้ บางคู่บางคนมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็กองที่3มันเป็นความสัมพันธ์แบบ มีข้อตกลง มีคนมีเสน่ห์ มีการพูดคุย มีการ อาจจะเจอกันจากเรื่องการงานหรือการทำโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างร่วมกันก็ได้ ณ วันนี้คนที่เลือกกองที่3ตัดสินใจและตกลงกับเขาแล้วว่า จะเอายังไง แล้วก็รู้สึกว่าแบบ การมาดูไพ่อะ พีกับการหัวข้อเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ แค่อยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไง แต่ฉันปักธงไว้แล้วว่าฉันจะ move on ฉันจะเดินหน้าต่อไป ฉันจะโยกย้าย หรือฉันจะออกจากจุดจุดนี้ ฉันจะไม่หันหลังกลับมามองแล้ว อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ธนู ไปแบบมีเป้าหมาย คนเกิดวันพฤหัส กรกฎ คนเกิดวันเสาร์ แล้วก็คนเกิดวันศุกร์ จำไว้เลยว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ให้กับคนที่เลือกกองที่ 3 จะสอนให้รับรู้ถึงเป้าหมายในชีวิตว่าเราควรจะไปตามสิ่งที่เรามี เราไม่ควรจะหยุดอยู่กับที่ แล้วตัวเราเองก็จะต้องปกป้องความรู้สึกของตัวเอง บางคนอ่ะความสัมพันธ์นี้สอนให้เรียนรู้ถึงความเป็นแม่ ความห่วงใย การนึกถึงคนอื่นก่อนตัวเองก็ได้ แล้วก็สอนให้รู้ถึงเรื่องความรัก ที่เราเงียบไปอ่ะ เขารู้สึกยังไง ที่เรานิ่ง ที่เราเงียบไป 6ถ้วย เด็กถือดาบ อัศวินถือถ้วย Magician 8ดาบ 5ถ้วย คิงถือถ้วย The Tower Knight of Swords คิงถือเหรียญ ใต้สำรับเป็น9ถ้วย เรารู้สึกว่าเขายังรู้สึกดี ยังรู้สึกรัก ยังมีเยื่อใย ยังมีความผูกพันให้อยู่ แล้วก็มีความเสียใจมากๆเลยอะ เสียใจ เสียความรู้สึก ยังมีความรักอยู่ 100% แต่รักตัวเองไปแล้ว 90% คือรักเราไหมรัก แต่ว่าถ้าถามว่าให้เลือกระหว่างเรากับตัวเขาเอง เขาเลือกตัวเขาเองนะ เขาอาจจะดูเป็นคนไม่เจ้าเล่ห์ แต่จริงๆแล้วเขามีเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็เสียใจจริง แต่จะให้ทำอะไรไหม ก็คงไม่ทำอะไรตามใจตัวเอง เพราะกลัวว่ามันจะทะเลาะกันปุบปับมากกว่านี้ กลัวว่าบ้านมันจะแตกมากกว่านี้ ตอนนี้ตัวเขาเองนิ่งมากๆ ตัวเขาเองพยายามที่แบบคุยดี แต่ใจเขาว่ามันเห็นแก่ตัว <laughs> มันก็เลยคุยได้ไม่ดีสักเท่าไหร่หรือเปล่า มันมีบางสิ่งที่เขาอยากจะ ทำให้มันดีขึ้นแต่เรารู้สึกว่ามันขัดแย้งกับนิสัยเขา มันขัดแย้งกับความเป็นตัวเขา ก็เลยไม่ได้ทำ เขาอาจจะไม่ใช่คนหวานหรือไม่ใช่คนง้ออะ พอคิดว่าจะมาง้อ แต่พอมาจริงๆแล้วมันมีคำพูดที่ไม่ได้ไตร่ตรองออกมา แล้วทำให้มันแย่ลงกว่าเดิม ตัวเขาเองกำลังคิดหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ แต่ก็คิดไม่ออก เพราะรู้สึกว่าเครียดมืดแปดด้านมากๆ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขาเองก็นิ่งขึ้น ในเรื่องความรู้สึกของเขาอะเขาอ่อนไหวมากเลยนะ แต่การแสดงออกมันค่อนข้างที่จะรักตัวเองแล้วก็รักเงิน ฉะนั้นเขาจะไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ สาเหตุที่ไม่ทำอะ มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองไม่รู้จะทำยังไง หาทางออกไม่ได้ ไม่มีคนให้คำแนะนำ ไม่มีคนให้คำปรึกษา ต่อให้มีมันก็ไม่ใช่ตัวเขา เขาก็เลยไม่ทำ โอเคเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ